ยังไงวะพี่ เนี่ย
โอ้ตั้งแต่ตัดผมใหม่หล่อขึ้นเยอะเลย มันเป็นยังไงคันนี้
ใช่ปะ
นี่ลองหาอะไรมางัดขึ้นนี่
เฮ้ยเจ้าเมฆถามหน่อย ทำไมคันนี้ได้ไปอยู่ในโรงพัก มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเอง ฮะ มันแรงเกิน เฮ้ยเจ้ากุ้ย มันเป็นยังไงได้ไปอยู่ในโรงพักคันนี้ น่าจะไปกวนเจ้าหน้าที่หรือเปล่าพวกเองนี่
ใช่ มันตามท้องเรื่อง
ฮะ ฮะ
ตามท้องเรื่อง
ตามทุกเรื่อง อ่า เอ้ยพากันสายออกจากโรงพักนะครับนี่ ฮึบดึงมา
อะไรแน่นนะวะ
เหตุการณ์อาทิตย์ที่แล้วมันเป็นยังไง
อะไร พี่
ฮะกุ้ยเหตุการณ์อาทิตย์ที่แล้วเป็นไง ฮะ
นั่นแหละ
อะไรคือนั่นแหละ
ตามเรื่องเลยครับ
ตามเรื่องเลยนี่ เขาไปดักเลยนี่ เขาไปดักอยู่ที่ไหน
อันอันนั้นไม่อันนี้เขามามาเอาอยู่บ้านครับ
สายสอง
เลอเขาไปจับอยู่บ้านนี่
แต่ตอนไอ้งวดก่อนที่โดนไล่จับอยู่สายสองอ่ะ
นี่
อืม
โอ้
อยากลองแซดพี่บ่าวว่าพี่บ่าวขี่ไม่ได้
โอ้พวกเองนี่เบาๆหน่อยนะเว้ย
นั่นเลยครับต้องเบานั่นแหละเขา
รู้สึกว่าช่วงนี้ชื่อเสียงโด่งดังทั่วยุทธจักรเลย
ดังมากเลยครับ
นำทีมโดยเจ้ากุ้ย
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมไอปอนหรือเปล่า
ไว้นั่นเลยครับ
เออ ไอปอน ฮะ เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย เออเอาว่ากันไป
ชาร์จยังไง
ไปเอาสายไฟมาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทินไปซื้อสายไฟมาก่อน
อย่างนี้นะ
เออ เอาไอ้นั้นมาแกะเร็วเดี๋ยวให้พี่ทินซื้อสายไฟลูก เนี่ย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 ตรงปลั๊กนั่นอ่ะ
นะ
เออเอามาเอามาแกะเดี๋ยวพี่ทินซื้อสายไฟ
ลงไปกลางหนู
ไอ้กุ้ยรู้สึกว่าตัวสูงขึ้นเยอะเลยว่ะ ไอ้เมฆก็โตเร็ว อันนั้นก็โตเร็ว โอ้น้ำเลี้ยงดีเว้ยพวกนี้ ไอ้นี้ยังเหมือนเดิม <laughs> อ่าแกะมาแกะมา ทำงานทำการบ้าง อย่าไปหาแต่เที่ยวเตรหลาย โอ้ โอ้เจ้าปอน